สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะครับวันนี้เราอยู่ในคอนเทนต์ของตัวหุ้นกู้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเรียกว่าช่วงนี้สังเกตดูนะทุกคนคือ แอบรู้สึกว่าหุ้นกู้ของอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้ออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะ เป็นไปได้ว่าการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ในช่วงนี้ผมคิดว่าน่าจะมีแบบการชะลอตัวนะคิดว่าเขาก็เลยต้องมีการแบบมาระดมทุนหาเงินในการที่ทำเป็นแบบเก็บเงินทุนสำรองอะไรพวกนี้นะอ่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเป็นคิวของทางเสนา Development นะครับเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมพาไปรู้จักกับบริษัทก่อนละกันนะครับว่าบริษัทเขามีทำอะไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูงบการเงินของเขากันนะครับว่างบการเงินของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ค่อยไปดูว่าเขาออกตัวหุ้นกู้เนี่ยมากี่ประเภทกี่ปีดอกเบี้ยเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็ก่อนเริ่มคลิปนะครับทุกคนขออนุญาตบอกก่อนเลยว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับไม่มีใบอนุญาตในการลงทุนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่สามารถแนะนำ การลงทุนเป็นประเภทหุ้นให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมนำได้แค่ เอาข้อมูลมาบอกทุกท่านนะครับแล้วก็ทุกท่านก็ลองเอาไปวิเคราะห์เองว่าน่าสนใจหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ บริษัทของทางเสนา Development นะครับเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์นะครับที่พัฒนาทั้งคอนโดมิเนียมนะครับทั้งบ้านทาวน์โฮมอาคารพาณิชย์นะครับคือเรียกว่ามี มีหลายแบรนด์เลยนะครับแล้วก็มีส่วนของบริการหลังการขายด้วยนะครับคือเรียกว่าเป็นแบบ full service ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ละกันซึ่ง แบรนด์เนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะเห็นปะนะฮะจะมีโครงการที่เป็นแบบอ่ากลุ่มแบบ อ่า medium to low นะคือแบบราคาแบบประมาณล้านกว่าไปจนถึงพรีเมียมเลยนะมีสามล้านกว่าก็มีมันมีหลายโครงการเลยนะครับซึ่งแต่ว่าสังเกตดูดูเร็วๆนะผมมองว่า เขาตีตลาดในกลุ่มที่ราคาไม่ได้สูงมากนักนะคือประมาณแบบประมาณล้านต้นๆถึงประมาณสามล้านไม่เกินนี้นะครับแต่ว่าโครงการที่มูลค่าสูงก็มีเหมือนกันอย่างเช่นตัวเอกมัยแต่เข้าใจว่าสูงด้วยที่ดินเนาะสูงที่ดินก็คือราคาสูงมาหนึ่งวันสี่ล้านกว่าบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับว่าราคาเรทของเขาอยู่ประมาณเท่าไหร่อย่างเช่นตัวของเตาปูนเอเชนเนี่ยตรงรถไฟฟ้าเลยอยู่ประมาณสามล้านนะครับแล้วก็เจริญนครอยู่ห้าล้านอืม ตรงนี้อยู่อ่าสุขุมวิทแบริ่งสี่ล้านนะครับแล้วก็ตัวนี้ทรัมสมเด็จเจ้าพระยาอันนี้ยังยังไม่เปิดนะเป็นโครงการใหม่ที่กำลังจะ launch ขึ้นมานะครับยังไม่เปิดนะครับมีกลุ่มที่ขายหมดแล้วก็เยอะเห็นป่ะนะครับทรงโซนแบบราคาแบบติวานนท์เนี่ยขายหมดแล้วเงี้ยครับก็มีราคาประมาณล้านต้นๆเนี่ยผมว่าราคาเอาจริงๆนะผมว่าค่อนข้างดีเลยนะคือราคามัน ไม่แรงเกินไป คือในกลุ่มของของพี่ๆทั้งที่ทำงานใหม่ที่กำลังมองหาคอนโดผมว่าเสนาก็เป็นตัวเลือกต้นๆละกันที่คิดว่าน่าจะมองหานะครับเพราะราคาหนึ่งคือไม่สูงสองคือทำเลค่อนข้างดีละกันนะอ่ะโอเคครับงั้นมาดูต่อแล้วส่วนของตัวบ้านล่ะอ่ะตัวบ้านล่ะมีอะไรกันบ้างนะครับบ้านของทางเสนาเองตอนนี้นะครับมีประเภทที่ว่าอ่ามีราคา อ่าตั้งแต่ต้นไม่แพงก็มีเห็นปะประมาณสักสามล้านสี่ล้านไปจนถึงนี่เจ็ดล้านกว่าผมลองให้ราคาดูนะคือรู้สึกว่ากลุ่มตลาดอย่างบ้านมีแปดล้านกว่าตรงรามอินทราครับคือ ราคาของบ้านผมมองว่าเขาตีตลาดในกลุ่มกลุ่มกลางค่อนข้างค่อนข้างสูงนิดๆแต่ไม่สูงมากคือผมมองว่าเขาตีในตลาดกลุ่มแบบกลางๆไม่ถึงกับแบบสูงมากไม่ได้ high-end มากคือราคามันสักสามล้านกว่าๆถึงประมาณแปดล้านก็คือเป็นราคาที่ ผมว่าคนที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวที่กำลังมองหาบ้านของครอบครัวผมมองว่ายังพอรับราคานี้ไหวนะยังโอเคที่ยังจะแบบไปต่อกันได้นะก็เลยคิดว่า เขาก็ตีตลาดค่อนข้างแบบชัดเจนนะผมว่าเขาชัดเจนอยู่คือเรียกว่าเป็นตลาดแบบไม่ได้ไม่ได้ low มากก็คือเป็นระดับกลางนะครับอ่ะมาดูทาวน์โฮมต่อคือ segment ค่อนข้างหลากหลายนะอ่ะดูทาวน์โฮมต่อทาวน์โฮมนี่ราคาจะดีขึ้นมาอีกก็คือราคาประมาณสองล้านกว่าบาทถึงประมาณสักสี่ล้านกว่าอืมคือราคาค่อนข้างแบบโอเคเลยก็ค่อนข้าง friendly กับคนที่มีบ้านคือผมว่ามันตอบโจทย์นะก็ ถามผมว่าราคาไม่ได้สูงเกินไปนะคืออย่างตัวบ้านเดี่ยวเองก็ไม่เกินแปดล้านทาวน์โฮมก็ประมาณล้านกว่าถึงประมาณหกล้านนะครับแล้วก็คอนโดมิเนียมก็มีตั้งแต่อ่าราคาหลักแสนเลยนะเก้าแสนก็มีแล้วก็ขึ้นไปถึงประมาณสัก หกเจ็ด ล้านก็ ถือว่าเป็นตลาดระดับล่างถึงกลางค่อนบนนิดๆแต่ไม่ถึงกับสูงมาก high-end มากก็ ถือว่าเป็นตลาดที่เติบโตแล้วกันแล้วก็มีโอกาสที่จะ mass ได้นะครับอ่ะโอเคงั้นเรารู้จักกับบริษัทเบื้องต้นกันแล้วนะครับว่าทำอสังหาริมทรัพย์เรียกว่าครบวงจรแล้วกันมีทั้งคอนโดบ้านทาวน์โฮมนะครับเรามาดูงบการเงินกันต่อนะครับว่าทาง sena เองเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วกันนะครับอ่ะไปดูด้วยกันครับ เราก็มาอยู่ในตัวของหน้าตาของงบการเงินแล้วนะครับเนื่องจากว่าบริษัทของทาง sena เองเนี่ยเป็นบริษัทที่มีหุ้นในหลักทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถตรวจสอบงบการเงินได้เลยจากทางเว็บของตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยได้เลยนะครับอ่ะมาเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างในมุมมองผมนะผมขออนุญาตอ่านให้ฟังผมไม่ไม่ไม่ได้วิเคราะห์ให้ฟังนะครับก็ลองดูพร้อมกันแล้วก็คิดตามแล้วกันนะครับก็อย่างเช่นตัวของงบปีหกสอง หกสาม หกสี่คือสังเกตดูผมก็มองว่าสินทรัพย์มีการเติบโตนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่ มีการเติบโตครับแต่ว่าตัวของหนี้สินก็ แปดพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น แล้วก็ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสามพัน ก็หนี้สินก็เติบโตเหมือนกันแต่ผมมองว่าเติบโตในอัตราที่ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับไม่สูงเกินไปอ่ะมาดูต่อ ถ้าเกิดผมดูผมดูรายได้ต่อรายได้ ห้าพัน ล้าน สี่พัน ล้าน สามพัน ล้าน สี่พัน ล้าน สองพันเจ็ดร้อย ล้านในเก้าเดือนก็ตีว่าจบปีผมเดาว่ามันสัก สามพัน นิดๆก็ก็ก็ตกมาจากปีก่อนนิดนึงนะครับก็มองว่าช่วงนี้ผมว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์มีความชะลอตัวนะเนื่องจากว่าดอกเบี้ยมันเป็นขาขึ้นนะการการกู้อะไรมันก็ยากขึ้นนะครับ ตัวของกำไรสุทธินะครับแปดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย เก้าร้อยแล้วก็เหลือสองร้อยเจ็ดสิบคิดว่าปีนี้น่าจะมีอะไรเป็นพิเศษที่กำไรมันดูน้อยลงไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าดูอย่างอัตรากำไรสุทธิก็จากเดิมเคยขึ้นไปถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะอืม แล้วก็ลงมาสิบเก้าลงมาสิบเอ็ดคือเรียกว่ามันมันฮวบน่าใจหายเหมือนกันก็คือถ้าเกิดเป็นคนที่ถือหุ้นนะผมมองว่าก็ก็อาจจะแบบ ตกใจหน่อยๆแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะ แล้วก็มาดูต่อตัวของ พี อี ถูกก็ไม่แพงมากนะ พี อี เจ็ด เท่านะครับแล้วก็ตัวของ Price to Book ประมาณ ศูนย์จุดสี่สอง ก็ถือว่าถูกนะอ่ะแต่อย่างที่บอกตลาดอสังหามันค่อนข้างดุเดือดนะครับอ่ะโอเคทุกคนผมว่าก็ งบการเงินคร่าวๆประมาณนี้ ถ้าเกิดผมมุมมองส่วนตัวผมก็มองว่าบริษัทก็ยังมีกำไรอยู่นะครับ แล้วก็มีตัวของโครงการที่กำลังจะขึ้นอยู่เรื่อยๆ ก็มองว่าเขาอาจจะเอาเงินบางส่วนเพื่อไปเป็นแบบเงินทุนหมุนเวียนในการทำโครงการใหม่ๆของเขานะครับ อ่ะ อ่ะ โอเค ทุกคนเรารู้จักกับบริษัทแล้วนะครับ รู้จักงบการเงินแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวผลิตภัณฑ์หุ้นกู้แล้วกัน ป่ะ ดูกันต่อครับ ทุกคนนี้ตัวเป็นตัวของหุ้นกู้นะครับของทาง sena เดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เองนะครับ เป็นการจัดระดับโดย T Rating นะครับ อยู่ที่ Triple B นะ แล้วก็หุ้นกู้เป็น Triple B เหมือนกัน ก็เป็นเรทกลางๆ ค่อนอาจจะตกมีนิดนึง แต่ว่าไม่เยอะ ไม่เยอะ ถือว่าโอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ เขาเอามาแค่ตัวเดียวทุกคน คืออายุ สอง ปีเท่านั้นเลยนะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดแปดห้า ถึง ห้าจุดศูนย์ห้า คือให้เยอะนะ แต่อย่างที่บอกว่าพอเรตติ้งเป็น Triple B เนี่ย เขาก็ต้องให้เรทที่ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนะครับ การลงทุนขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท และทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาทนะครับ เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปและ ผู้ลงทุนสถาบันนะครับ เปิดจองซื้อระหว่าง ยี่สิบหก ถึง สามสิบ นี้แล้ว คือเรียกว่าเปิดตั้งแต่วันนี้แล้วที่ผมลงคลิปนี้แล้วนะครับ ถึง สามสิบ ยังไงทุกท่านก็อย่าลืมไปติดต่อกับบริษัทที่จัดจำหน่ายด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะมีตัวของกรุงไทย กสิกร เอเชียพัฒน์ แล้วก็หยวนต้านะครับ ก็ยังไงก็ลองติดต่อกับบลจ.ที่ท่านใช้บริการอยู่แล้วกันนะครับ อ่ะ โอเค ผมว่าวันนี้ก็คงจะได้ข้อมูลกันแล้วนะครับ กับช่วงนี้หุ้นกู้ แต่ว่าก่อนจะจากกันไปอย่างที่ผม อ่า ผมอยากขอเตือนไว้ก่อนแล้วกันว่าช่วงนี้หุ้นกู้เองมีข่าวไม่ดีค่อนข้างเยอะในหลายบริษัทนะครับ ก็ ยังไงให้ทุกคนช่วยประเมินความเสี่ยงด้วยนะกันนะครับ ว่ามันมีโอกาสที่จะแบบ อ่า ผิดนัดชำระหรือเปล่า ยังไงก็ลอง แอบอาจจะงบการเงิน แล้วก็ดูจากแบ็คพื้นฐานบริษัทว่ามีงานอะไรบ้างอยู่อะไรเงี้ย ก็จะ จะได้มองเห็นว่าเขาจะน่าจะมีเงินมา มาใช้จ่ายแล้วในอีกสองปีหรือเปล่าแล้วกันนะ อ่ะ โอเค ทุกคน ยังไงวันนี้ก็หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์นะครับ อันไหนผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไปด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดซับติดตามให้กับ MONEY MHEE ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเวลาผมลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนให้นะ สุดท้ายเหมือนเดิมทุกคนมีอะไรก็คอมเมนต์มาทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคนนะ